ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับสำหรับครีมนวดผมที่เป็นธรรมชาติใช้แล้วสามารถตอบโจทย์ปัญหาของเส้นผมและหนังศีรษะของท่านได้อย่างน่าพอใจขนาดนี้ เพราะครีมนวดผมธรรมชาติของมิสเตอร์ดีนั้นประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญครบถ้วนอาทิเช่นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำมันมะกอกว่านหางจระเข้ silk protein เคราติน natural amino acid และ shea butter ส่วนผสมเหล่านี้แหละครับที่จะช่วยให้เส้นผมของท่านแข็งแรงเป็นเงางามแล้วก็มีน้ำหนักบำรุงผมเสียให้ฟื้นตัวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ผมร่วงนะครับก็จะช่วยให้ผมร่วงนั้นมีอาการหลุดร่วงน้อยลงคุณภาพจะมาพร้อมกับความปลอดภัยไม่ใช้น้ำมันสังเคราะห์ พี เอช อยู่ระหว่าง ห้าถึงหก ไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคที่สำคัญเราไม่ใช้สารพาราเบนที่เครื่องสำอางอื่นๆนิยมใช้ยิ่งจะใช้คู่กับแชมพูยิ่งจะได้ผลยิ่งขึ้นมีสองสีสองกลิ่นใช้คู่กับแชมพูมิสเตอร์ดีที่ท่านชื่นชอบกระปุกดำ Original Coco ใช้คู่กับแชมพูมิสเตอร์ดีขวดขาวกระปุกขาว Coconut Jasmine ใช้คู่กับแชมพูมิสเตอร์ดีขวดเขียวอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ธรรมชาติคุณภาพสูงที่มิสเตอร์ดีภูมิใจ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง 6 โมงย็น หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
กลับมาพบกับรู้ทันในช่วงสุดท้ายของคืนวันศุกร์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะก็ไปพูดถึงประชาธิปัตย์กันหน่อยเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็พูดถึงประชาธิปัตย์ไปนะครับว่ามีการประชุมกันนะครับของกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับ คือเรื่องราวประชาธิปัตย์เนี่ยมันมีปัญหากันมาท่านบางคงทราบแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วคือมีการประชุมและล่มเนี่ยถึงสองครั้งสองคราแล้วก็มีการโหวตสวนมติของกลุ่มเฉลิมชัยโหวตให้คุณเศรษฐานี่แหละครับ <laughs> เคยมาแล้วนะ เกือบพรรคแตกมาแล้วนะอ่ะสุดท้ายเนี่ยครับมาตกเรื่องตรงที่ว่าจะต้องเลือกนะฮะหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซึ่งเป็นคนที่จะบริหารประชาธิปัตย์และก็จะพาประชาธิปัตย์ไปในทิศทางต่างๆนะฮะทีนี้พอมาถึงตรงนี้ก็มีปัญหา นะล่มซะสองครั้งนะครับไม่สามารถจะเลือกได้แล้วก็ติงนางกันมาเนี่ยครับยาวมาถึงตรงนี้ แล้วเวลากำหนดเนี่ยมันมีกำหนดอยู่นะฮะมันเนื่องจากพรบพรรคการเมืองในกำหนดนะฮะว่าจะต้องประชุมกันเนี่ยประชุมใหญ่พรรคเนี่ยต้องปีละครั้ง แล้วประชาธิปัตย์เขาเคยประชุมกันไว้เมื่อต้นปี หกหกนะครับ เดือนพฤษภาคมแล้วก็เนี่ยมันจะมันจะครบหกหกเนี่ย ต้นปีหน้าเนี่ยนะครับมันจะครบหนึ่งปีต้นปีหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรต่อหลายเรื่องเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ต้องขมวดจบให้ได้ โดยเฉพาะกลุ่มเฉลิมชัยวันนี้ทิ้งนานไปไม่ดีนะครับก็เหมือนกับว่ากำลังจะรวบยอดจบเรื่องนี้นะครับ โดยแผนนะครับ เล่าให้ฟังไปแล้วว่า สรุปแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเจตนาหรือไม่ท่านผู้ฟังครับของกลุ่มเฉลิมชัย นั่นคือการลาออกของนายจุรินทร์ซึ่งเล่าเหตุผลให้ฟังแล้วว่าเหตุที่นายจุรินทร์ลาออกเนี่ยมันเกิดจากการมีชื่อของนายนราพัฒน์แก้วทองซึ่งคลิปที่แล้วผมไปพูดชื่อพ่อเขาผิดนะฮะจริงๆแล้วคือคุณไพฑูรย์ นะแก้วทองนะเป็นพ่อเขาเป็นสสเก่า นะครับ อ่ะทีนี้คราวที่แล้วพูดไปเป็นนายบรรทูลขออภัยด้วยนะครับมันติดปากไปนะครับอ่ะก็ปรากฏว่านะครับมีการใส่ชื่อของนายนราพัฒน์แก้วทองเนี่ยลงในเอกสารรายงานประจำเดือนที่ส่งไปยังกกต.ซึ่งปรากฏว่าใส่ชื่อนราพัฒน์เนี่ยนะฮะ ไปแทนนายจุรินทร์ซึ่งมีตำแหน่งเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคอยู่ นะครับทีนี้เรื่องนี้พอนายจุรินทร์รู้เข้าก็ไม่รู้มีแรงกดดันอะไร นะครับในที่สุดเนี่ยนะฮะนายจุรินทร์ก็ลาออกนะฮะนี่เป็นจุดแรก พอนายจุรินทร์ลาออกปั๊บนะครับมันก็เลยทำให้ นายเฉลิมชัยเนี่ยถูกบรรดาพรรคพวกเนี่ยนะครับโหวตให้เข้ามานั่งเป็นหัวหน้าพรรค ซึ่งก็เท่ากับนายเฉลิมชัยเนี่ยนั่งควบสองตำแหน่งคือเลขาธิการพรรคด้วยและเป็นหัวหน้าพรรคด้วยอันนี้รักษาการทั้งคู่นะแต่รักษาการเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์มีเสียงในการจัดการประชุมอย่างเต็มที่โดยเฉพาะตัวเองเป็นทั้งเลขาธิการพรรคและเป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่มีใครขวางแล้วครับทีนี้ นะจัดการประชุมกันได้อย่างที่ตัวเองต้องการมันก็เกิดการประชุมวันที่สิบสี่นี้นะที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมครับ นะครับทีนี้การดำเนินการประชุมวันนั้นมีสองเรื่องใหญ่รู้ทันเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเรื่องแรกเนี่ยคือการเคาะว่าจะมีการประชุมใหญ่เลือกหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับ จากข่าวเบื้องลึกลงไปเนี่ยเป็นการเรียกว่าขีดเส้นตายของเฉลิมชัยเองนะ บอกว่านะครับการเลือกหัวหน้าพรรคเนี่ย จะต้องไม่เกินวันที่เก้าธันวาคมอันนี้ไม่ได้บอกฝ่ายตัวเองนะครับบอกกับคณะทำงานของพรรค ซึ่งแน่นอนมันก็จะมีฝั่งนู้นด้วย ก็ต้องไปหลกลงกันฝั่งนู้นอ่ะจะพร้อมประชุมไหมจากวันนี้ไปจนถึงวันที่เก้า แต่ deadline คือวันที่เก้าถ้าวันที่เก้าไม่รู้เรื่องก็ประชุม นะประชุมแล้วจะมาหรือไม่มาก็เรื่องของคุณ ประมาณนี้ใช่ไหมครับทีนี้ถามว่าอ้าวประชุมแล้วไปบอกเขาจะมาหรือไม่มาอย่างนี้ถ้าเขาไม่มาประชุมมันก็ล่มอีกนะฮะ เฉลิมชัยเตรียมไว้แล้วครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่าการประชุมครั้งวันที่สิบสี่เนี่ยนะฮะ ประชุมเรื่องของกรรมการบริหารพรรคเนี่ย มีการใช้เนี่ยนะฮะที่นายเฉลิมชัยเข้าไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรคไปนั่งเป็นเลขาธิการพรรคด้วยเนี่ยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดการแก้ไขข้อบังคับพรรคขึ้น นะครับล่มบ่อยนัก ใช่ไหมฝั่งนู้นใช้วิธีไม่เข้าประชุมทำให้สภาล่มใช่ไหม เนื่องจากว่าองค์ประชุมเนี่ยมันมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะเท่าที่ให้ผมจำผิดว่านะประมาณนี้แหละหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับองค์ประชุมอ่ะทีนี้ทางนู้นขาดมันไม่ถึงครึ่งอย่างเงี้ยมันก็ประชุมไม่ได้ ทีนี้ครับการประชุมวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาก็มีการแก้ไขข้อบังคับการประชุมครับ โดยมีการเขียนให้เพิ่มองค์ประชุมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนเอาสิมึง <laughs> เพิ่มอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคนครับ นะโดยคัดมาจากตัวแทนทั้งห้าภาคนะครับตกภาคละสามสิบคน นะครับทีนี้องค์ประชุมหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์ประชุมเสริม อ่าหมายความว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยอยู่ในห้องไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ยี่สิบห้าขาดนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเสริมเลย ไม่มาเสริมเลยขาดกี่คนเสริมเลยล้นด้วยมีตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้ถามว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนี่มาจากไหนกันบ้างครับท่านครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคนนี้นะก็เปิดโอกาสนะครับตามข้อบังคับบ้างอ่ะให้มาสมัครเข้ามาเองก็ได้ นะครับแล้วถ้ามันสมัครมาเกินฝั่งนู้นทุ่มมาเยอะจะจับฉลาก หมายความว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าบังเอิญฝั่งนู้นทุ่มคนมาเยอะมาสมัครก่อนนะครับของเราทุ่มเข้าไปให้มันเกินหนึ่งร้อยห้าสิบพอเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปั๊บต้องจับฉลากทีนี้จับฉลากทำยังไงครับ ปรากฏว่ากรรมการที่ตั้งขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้ มีห้าคนเป็นคนของนายเฉลิมชัยทั้งนั้น ในขณะที่สสพรรคประชาธิปัตย์นี่นั่นมันครับยี่สิบเอ็ดคนนี่จากยี่สิบห้าเนี่ยนะครับเป็นสสของเฉลิมชัยทั้งนั้น ทีนี้พอเป็นสสนะครับก็มีโอกาสจะไปเกณฑ์คนจากภาคนู้นภาคนี้นะครับมาสมัครเป็นสมาชิกดังกล่าวเนี่ย ได้ง่าย นะ นะครับทีนี้ครับนี่คือการแก้เกมของเฉลิมชัยซึ่งมันกระจ่างชัดวันนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่เก้าเนี่ยผมดูว่าณตอนนี้นะ ดูแค่นี้เนี่ยผมก็บอกว่ากลุ่มนายชวนถ้าจะจะแก้เกมนี้ลำบากจะแก้เกมอย่างไรอันนี้ยังไม่ทราบเพราะกลุ่มนายชวนเนี่ยขณะนี้ยังเงียบอยู่นะ โดยเฉพาะจุลินลาออกไปแล้วไปมุบมิบซุ่มคุยวางแผนอะไรกันหรือเปล่าเพราะมีเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะครับจะถึงวันที่เก้าแล้วต้องตัดสินใจแล้วว่าจะประชุมวันไหน นะครับ ทีนี้ท่านครับมีแผนหนึ่งแหละที่จากข่าวที่เขาบอกมานะครับก็คือการเสนอคนกลาง คนที่ทั้งสองกลุ่มยอมรับได้ คนที่เสนอชื่อเข้ามานะครับอย่างเช่นดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับหรือจะเป็นแม้กระทั่งนายมาดามเดียนะวทัญญาบุญนาค เสนอเข้ามานะครับแม้กระทั่งนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งอภิสิทธิ์นี่อาจจะไม่ใช่คนกลางนะครับ แต่ก็เสนอชื่อเข้ามาแรกๆนะครับแต่นี่อภิสิทธิ์เนี่ยต้องดูก่อนนะถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยผมเชื่อว่าอภิสิทธิ์คงไม่ลง คงปฏิเสธ แต่ถ้าดูทรงแล้วชนะอภิสิทธิ์มาแน่แต่ดูแล้วเนี่ยนะครับไม่น่าจะได้ทีนี้ไม่น่าจะได้เนี่ยทางฝ่ายชวนตอนนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะการเสนอคนกลางที่ให้เฉลิมชัยยอมรับฝ่ายตัวเองก็โอเคด้วย สรรหากันอยู่เนี่ยแหละครับสองคนที่ว่านี้ดรเอกับมาดามเดียเนี่ยเสนอเข้ามาแล้วแต่ปรากฏว่าสมาชิกพรรคทั้งหลาย ไม่เอาด้วย นะครับก็ล่มไปทีนี้ก็ดูนะครับว่าวันที่เก้าเนี่ยมันจะมีใครมานะจากนั้นอีกหรือไม่หรือมีแผนใหม่อีกหรือไม่ถ้าไม่อย่างนั้นใช่ไหมครับ เบ็ดเสร็จแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้ไปจนถึงวันเลือกหัวหน้าพรรคกลุ่มนายเฉลิมชัยก็จะยึดพรรคประชาธิปัตย์เบ็ดเสร็จ นะครับทีนี้ยึดไม่ยึดเปล่าใช่ไหมครับ ยึดไม่ยึดเปล่าเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจำได้ใช่ไหมครับว่า กลุ่มของนายเฉลิมชัยเนี่ยเขาเสนอเป็นอะไร เป็นพรรคอะไรของรัฐบาล แต่ยังทำอะไรไม่ได้ก็ติดอยู่ที่นี่นะฮะ หัวหน้าพรรครักษาการอย่างนายจุรินทร์นะครับ แต่ตอนนี้ ออกไปแล้ว ก็ดูทรงแล้วครับประชาธิปัตย์จะกลับเข้าแทร็กการแข่งขันทางด้านการเมืองอีกครั้งหลังวันที่เก้าหรือก่อนวันที่เก้าอันนี้ไม่รู้ แต่หลังจากนั้นน่าดูชมแน่ๆใช่ไหมครับสถานการณ์การเมืองในปีหน้าเนี่ยสมดุลมันอาจจะเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรขยับเขยื้อน แน่นอนนะครับเพราะสมสมการทางการเมืองมันเปลี่ยนถ้าเกิดว่ากลุ่ม นายเฉลิมชัยเกิดครองประชาธิปัตย์ขึ้นมาได้จริงๆสมดุลทางการเมืองที่เคยมีมาหลายปีในฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยมันจะเปลี่ยนทันที แล้วจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนอย่างไรน่าติดตามชมมากนะครับนะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงก็จะเป็นปีหน้า นะครับปีหน้า
ไม้ประเทศไทย มีแหล่งหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร
ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง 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 หรือทาง ไลน์ นะครับติดต่อได้ที่ line ไอ ดี mrdeedong line ไอ ดี mrdeedong สอง line ไอ ดี mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี ขอบพระคุณมากครับ
ก็มีตั้งหลากหลาย